เดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่าไม่ได้เรียนรด.แล้วจะมีความเข้มแข็งไหมเนี่ย นะเดี๋ยวขอดูท่าวันทยาหัตถ์ก่อน ตรงหน้าวันทยาหัตถ์ ทำเลยดิยกอกอึ๊บ มือลง ยังไม่ค่อยคล่องเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงตรงหน้าวันทยาหัตถ์ มือลง ตามระเบียบพัก แถวสูดลมหายใจสั้นๆทั้งม้วน ตรง มาต่อไปเดี๋ยวขอดูท่าหันนะ นักเรียนขวาหัน ยกอกด้วยขยันกระตุกอกด้วย ซ้ายหัน เท้าเปิดเท้าไว้ โอเค กลับหลังหัน กลับหลังหัน ขวาดิขวาดิขวาขวาตลอดใช้เท้าย้ำ มาได้